ครับท่านผู้ชมเลยนะ ก็วันนี้อยู่ในหน้าหลัก ของผมเองนะครับ อยู่ใน หน้าหลักของโทรศัพท์ผมนั่นเอง ผมก็นะ จะมานะครับ แจกเฟซส่วนตัวนะครับของผมเอง ครับเฟซส่วนตัวของผม นะครับสามารถทักมาได้แล้วก็แอดมาได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นะครับรอมันแป๊บนึง ก็ชื่อเฟซนะครับก็ดูตามนี้เลย ครับดูตามนี้เลยนะครับ ก็นี่เลย ครับ ก็ ครับผม ครับคนที่ขอผมมาผมก็จะรับหมดเลยนะครับ นะผมก็กดยืนยันครับแต่คน คนแบบนี้ผมไม่รับนะครับ ผมก็ไม่รับไม่รับนะครับไม่รับนะ ไม่รับนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เฟซผม นี่เฟซผมเองครับ ก็ ครับบ๊ายบายครับ ทักมากัน ทักมากันได้นะครับ ครับ มาดูคนที่ทักมาดีกว่าครับ แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็มี เฟซกลุ่มนะครับ แบบ นี่ไง ครับบอกนี่ ครับเป็นกลุ่มเลยนะครับก็นะครับขอโทษนะครับที่ ผมนะครับลงคลิปแล้วไม่ค่อยพูดนะครับมาจากไม่ค่อยว่า ครับแล้วนี่ก็เป็นภาพนะครับ การ์ตูนนะครับ ไทยภพไททันนะครับผม คนที่เอ็น เป็นผู้ชายนะครับเอเรนนะครับเอเรนเอเกอร์นะครับผมแล้วก็คนผู้หญิงนะครับมิคาสะนะครับ สำหรับนี้ก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อน ครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม